Thank you. เกาใต้ออกตกตอนนี้หลายๆคนถามว่ามีเวลานอนบ้างไหมทำไมต้องทำขนาดนี้คุณพี่คุณนะ้าหลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วความรู้สึกในการที่เราจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จหลายๆคนอาจจะลืมไปแล้ววันที่ราวหวตนายกรัฐมนตรีไม่สำเร็จแต่ลักษณะไม่เคยลืม จำความรู้สึกวันนั้นได้จำได้ว่าวันนั้นเรามีแค่150มือในสภาจำได้ว่าวันนั้นมีคนผิดสัญญากับเราและ พักประชาชนยังรู้เลยว่าท่านเราไม่ได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างทล่มทลายก่อนเราก็คงทำไม่สำเร็จคุณพี่ความรู้สึกเหล่านั้นมันจุกอกมันเลยทำให้ต้องทำงานอย่างหนักมาตลอดสองปีไม่ได้เพิ่งมาทำวันนี้ไม่ได้เพิ่งมาทำวันที่เขายุบสภา มาตลอด2ปีและพวกเราพักประชาชนเราทํากันมาทุกคนทั้งพักเพราะเราต้องให้ผลงานเป็นตัวบอกว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะเลือกเราจะสนับสนุนพวกเราเพื่อเข้าไปมีอำนาจหรือไม่คุณพี่คุณนาตลอดสองปีที่ผ่านมานะคะทั้งตัวไอ ตัวเพื่อนสอสอพักประชาชนเราทุ่มเททำงานอย่างหนักเพราะเรา,เกเราเกโกรธค่ะเราโกรธโกรธมากด้วยโกรธตั้งแต่วันที่ควบรวมทูดีแท็กควบรวมทูดีแท็กตอนนั้นสิริกัญญาธนาธรอ,ออกมาพูดออกมาขวางเราไม่มีพลังในการจะไปขวางสิ่งเหล่านี้ได้สำเร็จจนทุกวันนี้ ก็ควบรวมสําเร็จค่าโทรค่าเน็ตก็แพงเอาแพงเอามาขูดรีดพวกเราผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตโกรธมากพี่พอจะเลือกตั้งทีไรแม่งรับซื้อไฟเพิ่มทุกทีและไอการรับซื้อไฟเพิ่มนี้สุดท้ายแล้วมันก็ไปปากฏอยู่ในบินค่าไฟของพ่อแม่พี่น้องประชาชน60ล้านคนทั่วประเทศ ประชาชนคนธรรมดาไม่ทํางานวันเดียวไม่ทํางานเจวันไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนไม่มีเงินใช้ในายทุนมีโรงไฟฟ้า13โรงไม่เปิดใช้เลยครึ่งหนึ่งตลอด365วันเราทุกคนต้องจ่ายทุกบาททุกสตางค์เพื่อค่าพร้อมจ่ายเพื่อความมั่นคงความมั่งคั่งของนายทุนพลังงาน ที่นี้อาจจะไม่มีใครเป็นลูกหลานเกษตรกรแต่เราก็รู้ความรู้สึกของเขาวันที่คนลงทุนสามแสนห้าแสนล้านหนึ่งเปิดออกมาอีกทีไม่มีปลาไม่มีกุ้งเหลือสักตัวคนทั้งประเทศรู้หมดว่าต้นตอมาจากไหนทำไมมนันเอาผิดไม่ได้ เป็นแค่ปฏิกิริยาเร่งแต่สาเหตุของการที่ตึกมันถล่มลงมาคือการคอรับชั้นอย่างถึงรากรายงานรายงานมีรอยอยู่แล้วกรมโยธาธิการและผังเมืองแต่ตีรับเอาผิดคนทำผิดไม่ได้มันเป็นเพราะว่าอะไรประเทศนี้ดกด,ไ,ไ,ดไปมาทั่วประเทศ นาราธิวาดยะลามีของที่ถูกทิ้งล้างสร้างด้วยงบประมาณสร้างด้วยภาษีของเราถูกทิ้งล้างอยู่ทั่วประเทศไปพัทยามีตึกมีตึกวอเตอร์ฟอนไปนาราธิวาดมีสนามกีฬาไปสงขามีอควาเรียมไปทุกที่มีของที่ถูกทิ้งล้างที่ถูกสร้างด้วยงบประมาณของพวกเราแต่ แม่งถูกทิ้งล้างไว้อย่างนั้นไม่มีใครถูกลงโทษเลยโกรธมากโกรธมากมากคนทำงานควักเงิน750เวลาดูบินเวลาดูบินไปเสร็จเงินเดือนมันตัดไป750เดี๋ยวเดือนนี้มันจะตัดอีก875บาท คนว่างงานคนตั้งคันคนชลาอยากเบิกเบี้ยบำนาญเบิกช้าสองเดือนไม่ได้แม่งไม่มีใครต้องรับผิดชอบอะไรเลยโกรธมากที่คนทำงานต้องใส่ให้มันเดือนละ750เดือนละ875แต่มันเอาไปทำปฏิทินมันเอาไปซื้อตึกสกายนาย มันเอาไปทำโรงอาหารมันเอาไปลงทุนในทีอยู่ดมแล้วมีคนมาบอกว่าพอใกล้ๆจะช่วงเลือกตั้งมาพูดถึงประกันสังคมขอโทษทีคุณพี่พูดเรื่องนี้มาปีกว่าแล้วพูดจนตึสกสกายได้เนี่ยปหลัดมันโดนแดงไปคนหนึ่ง ว่าจนตอนนี้รอแค่อย่างเดียวคือรอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล้าที่จะหาคนมันนั่งเป็นประธานในการสืบสวนสอบสวนเอาคนผิดมาลงโทษลากคอคนผิดเข้าคุกหลักฐานมีทุกอย่างปรากฏชัดขาดแค่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่มีเจตจำนงที่ตั้งใจเข้าไปเพื่อเอาผิด ที่ตั้งใจเข้าไปเพื่อทําเพื่อผู้ประกันตนเพื่อแรงงานเพื่อคนมนุษย์เงินเดือนจริงๆและคุณพี่เชื่อเถอะถ้าไม่ใช่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจากพรรคประชาชนมันไม่มีใครหน้าไหนที่จะเอาผิดคนในกระทรวงแรงงานคนในประกันสังคมได้ มากก็แค่ไปเปิดดูชื่อรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานสิบคนย้อนหลังแล้วดูสิว่ามาจากพักไหนบ้างนี่แหละเหตุผลที่เราจะไม่สามารถเอาผิดใครในสำนักงานประกันสังคมได้ถ้าไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแรงงานที่มา คตใหม่อัดสิทธิธนาธรปียบุตรพันนิกา <c oughs> โกรธมากกว่าน,นั้นด้วยวันที่เขายุบพักเก้าไกลและพิทาลิ้มจเจริญรัตต้องเดินออกจากสภา มันไม่ใช่แค่พักเก้าไกลตั้งรัฐบาลไม่ได้ค่ะนั่นมันหมายถึงโอกาสในการเปลี่ยนแปลงสร้างสารรค์ประเทศนี้ก็หายไปกับโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลด้วยโอกาสในการที่เราจะทำให้ระบบการศึกษามันดีขึ้นทำให้ระบบการศึกษามันเป็นระบบการศึกษาที่เป็นไปเบิกทางให้กับทุกๆชีวิตในประเทศนี้ สามารถเข้าถึงศักยภาพที่สูงสุดที่ดีกว่าของตัวเองได้มันคือโอกาสในการที่เราจะไปกระจายอํานาจกระจายความเจริญหลายๆคนตรงนี้มีใครมาจากต่างจังหวัดบ้างทุกคนต้องมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครเพราะกรุงเทพมหานครเป็นเมืองโตเดียว เราเก็บภาษีได้หนึ่งรบาทใช้ที่กรุงเทพตัดสินใจที่กรุงเทพ80บบาทตัดสินใจให้คนยะลาตัดสินใจให้คนเชียงรายตัดสินใจให้คนน่านตัดสินใจให้คนกำแพงเพชรนี่คือเหตุผลที่ทุกคนต้องมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพและเขาขโมยโอกาสในการกระจายอำนาจกระจายเม็ดเงินกระจายความเจริญไปจากพวกเราโอกาส ในการที่จะทําให้กระบวนการยุติธรรมของประเทศนี้ทุกคนสามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างเสมอหน้าเท่าเทียมไม่ใช่ว่าคนจนได้รับความยุติธรรมที่มันด้อยกว่าคนรวยและคนรวยสามารถควักเงินจ่ายเท่าไหร่ก็ได้เพื่อให้ได้รับความยุติธรรมที่มันมากกว่ายุติธรรมกว่าเขาขโมยโอกาสพวกนี้ไปจากเรา เขาทำไหมพวกเราเขาทำให้คนในประเทศนี้แตกออกเป็นหลายฝากักหลายฝ่ายประชาชน99%ที่ควรจะรวมพลังกันรักกันแล้วไปทวงเอาอำนาจมาจากชนชั้นนำไปทวงเอาทรัพยากรมาจากคน1%ปอร์ซกระจายแตกเป็นหลายๆกลุ่มเราให้พวกเราทะเลาะก,กันเองเขาทำให้เราเชื่อว่าไม่ว่าใครที่ก้าวขึ้นมา และเป็นความหวังเขาจะทุบทํลาลายเขาทำให้เราคิดว่าเราไม่มีวันที่จะจัดตั้งรัฐบาลที่มาจากการสนับสนุนของประชาชน99%ได้สำเร็จแต่รอบนี้เพราะแม่พี่น้องที่อยู่นห้าที่แห่งนี้และที่อยู่ทางบ้านไอ้เชื่อ ว่าคนที่อยู่ตรงนี้เลือกเราแน่นอนไม่ลังเลแต่ภารกิจที่ทุกคนต้องช่วยกันในวันนี้คือกลับไปช่วยพวกเราบอกเล่านโยบายช่วยให้เหตุผลช่วยกันแก้ไขเฟกนิวความเข้าใจผิดเพื่อทำให้เราได้รับการสนับสนุนที่มากขึ้นที่เพิ่มขึ้นความหวัง สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ลักษณกไม่ใช่นัตพงษ์เลืองปัญญาวุตรไม่ใช่สอสอแค่150คนที่อยู่ในสภาเดิมแต่สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงคือทุกคนทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้และที่ชมอยู่ทางบ้านทุกท่านคือสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงของประเทศนี้ค่ะและ สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้จะกลายเป็นพายุได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับพวกท่านขึ้นอยู่กับใจของพวกท่านขึ้นอยู่กับการสนับสนุนขึ้นอยู่กับโอกาสที่พวกท่านจะให้เราทุกคนคะ8กุมภานี้8กุมภานี้ได้บัตรทั้งหมด3ใบกลับไปบอกทุกคนที่บ้าน เลือกสอสอเขตเลือกสอสอเขตจากพรรคประชาชนไม่ต้องลังเลการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นม้าสองม้าสามม้าตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่รอบนี้สอสอจากพรรคประชาชนทุกคนทุกเขตคือตัวเต็งเลือกสอสอเขตไปโหวตเลือกนายกรัะรมนเตเีไปโหวตเลือก ใสขานชื่อนัทพงษ์เลืองปัญญาวุฒิดังนั้นใส่ไปเลยสองใบไม่ต้องลังเลและใบที่สามกล้าเห็นชอบถ้าท่านไม่เอาด้วยกับการหัวสอวอถ้าท่านไม่เอาด้วยกับการที่องค์คาพยพทางการเมืองพยายามจะเข้าไปยึดกลุ่มองค์กรอิสระผ่านการหัวสอวอถ้าท่านไม่เอาด้วย กับการที่พักการเมืององค์คาพยพทางการเมืองสามารถที่จะเลือกนายกนายขอนายคอไปเป็นกกตไปเป็นปปชไปเป็นสารแล้วทำนูญแล้วสั่งให้ซ้ายหันขวาหันอันนี้ไม่เกี่ยวกับว่าท่านจะเลือกพักการเมืองไหนแต่ถ้าเราอยากเห็นหมุดหมายแรกของการอยู่ร่วมกันในสังคมนี้ที่เป็นธรรมคุณต้องไปกาเห็นชอบและไปบอกเล่าให้คนในสังคมนี้กาเห็นชอบให้ได้มากที่สุด และวันที่8กุมภานี้เราไปมีโอกาสในการที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เราไปมีโอกาสในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลประชาชนไปด้วยกันโกรธมากอีกอย่างหนึ่ง ที่ขานชื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในสภาลักษนกสีนก่นกยังไม่สามารถหาคนหนึ่งแสนคนหนึ่งล้านคนไปช่วยยืนอยู่หน้าสภาเพื่อให้กำลังใจพิธาลิมเจริญรัฐได้แต่รอบนี้คุณพี่คุณนา วันที่ขานชื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเจอกันที่สภาเจอกันที่สภาขอแรงหน่อยขอการสนับสนุนหน่อยถ้าอยากได้รนะัฐบาลประชาชนอยากได้นะรัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิเป็นนายกรัฐมนตรีมันจะอ,ออกแรงแปดกุมภา กาพวกเราทั้งสองบัตรทั้งสองใบและวันโหวตเลือกนายกรัฐบนตเตจอ,อนนี้สภาค่ะ